ครับนี่แหละเดี๋ยวดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ถูกต้องครับผมคิด ไม่มีทางเชื่อผม ไม่มีทางตกไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวใช่ไหม อย่าหมดศรัทธาครับผมพี่
เอาเลยพี่สู้เต็มที่พี่สู้ด้วยกันพี่
ครับผมโอเคเชียร์กันเยอะครับพี่ไปด้วยกันครับผม เรายังมือเฮ้ยโก้ตัวโดน
อะไรน่าเล่นพี่
บอกเลยตอนนี้อ่ะ โก้ถ่ายรูปได้ครับได้ครับ
นี่ต้องคนนี้
ครับครับเปล่าครับครับเปล่าครับ
อืม ขาว
วันนี้เตะวรากรปะเนี่ย
เฮ้ย
ทำหัวทำพงทำผม
ดูดิ เป็นกำลังใจให้เสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่นบ่
ครับ
บ่สนายดอกบ่อยาก บ่อยากลงไปที่สอง
ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีไม่มี ระดมกันมาเชียร์กันเยอะๆครับ
เออกลับไปกับมีกำลัง
เวลาชนะให้มันเยอะๆหน่อยมันจะได้ดีใจกัน
ถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกัน
เฮ้ยพรุ่งนี้พี่กลับภูเก็ตแล้วนะ
โอเค
เอาเรื่องภูเก็ตอะไร
โก้กังวลไหมสั้นๆกลัวไหม
ไม่ครับไม่กังวลหรอกเพราะว่าทีมมันก็เริ่มปรับเริ่มอะไรหลายอย่างนะครับก็ผลการแข่งขันวันนี้มันก็ จังหวะ สุดท้ายจริงๆนะครับต้องมีจังหวะแต่ต้องชื่นชมทุกอย่างว่าวันนี้เขา เก็บรับเขาถือว่าดีมากๆนะครับวันนี้อย่างที่บอกเรามีโอกาสหลายครั้งและครองบอลได้เยอะกว่าแล้วก็
อืม
จุดที่หายไปตอนนี้คือ จุดหน้าเป้าที่เรายังขาดอยู่
อืม
ก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลครับยังมีหลายเกมให้เรา
ไม่ตกแน่นะเมื่อกี้เมื่อกี้แฟนบอลถามหลายคนเลย
ไม่ตกครับไม่ตกครับผมบอกแล้ว ผมขอร้องฮะไม่อย่าไปคิดว่าเราจะตกหรืออย่าคิดตอนนี้เลยนะครับเราทำในทุกวันนี้
อืม
ทุกวันให้มันดีนะครับสิ่งสำคัญก็คือผมบอกตลอดตั้งแต่ผมเล่นนะครับ
อืม
เสียง เชียร์นอกสนามมันสำคัญมากๆยังไงมาเชียร์กันเยอะครับ
อืม อืม โอเคครับพี่โก้ขอบคุณครับขอบคุณครับ